ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับหรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายหลายท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปดธันวาคมหกสิบเจ็ดนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดนะครับ ยังโชคดีต่อเนื่องกันอยู่นะครับ ก็ ไปโชคดีใน ล่างเนาะ ล่างเนี่ยมาเก้าหนึ่งนะครับ ตัวเลขในตารางเนี่ยลุงตั่นมีทั้งเก้าทั้งหนึ่งเนาะ ซึ่งก็ เก้ากับหนึ่งเนี่ยเป็น ตัวเลขที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับ ซึ่งเวลาลุงตั่น จับ คู่ชุดสองตัวเนี่ยลุงตั่นจะจับไขว้นะครับ ถ้าตัวเลขอยู่แถวเดียวกันมาเนี่ยก็อาจจะไม่เข้ากับชุดสองตัวนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเก้ากับหนึ่งเนี่ยอยู่แถวเดียวกันนะครับก็เลย ไม่เข้าชุดสองตัวนะครับ แต่ก็สายวิ่งสายรูดก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ ถือว่า <coughs> เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมหกสิบเจ็ดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมหกสิบเจ็ดนะครับ ลักษณะของการ วิเคราะห์สูตรให้กับ พี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือก็คือการใช้ตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับ ที่พี่น้องคุ้นเคยกันมานะครับ ก็คือการใช้ตารางแบบเดิมนะครับที่ลุงตั่นเคยใช้มา หลายงวดนะครับที่ผ่านมานะครับตลอดถึงการ หาผลลัพธ์ก็เหมือนกันเนาะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับวิธีการหาผลลัพธ์เนาะหรือว่าตำแหน่งที่จะเอามาหาผลบวกนะครับ ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่าสูตรที่ใช้นะครับถือว่ายังเดินปกตินะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ยังเข้านะครับสำหรับตัวเลขในตารางนะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนนะครับ สามตัวบนนอย VIP ก็คือหก ห้าห้าเนาะอ่าเป็นเบิ้ลนะครับอ่าแล้วก็ ส่วน สองตัวล่างก็คือเก้าหนึ่งนะครับ นะครับตัวที่เข้านะครับอ่าตัวที่เข้าเนี่ยจะเป็น อ่าเป็นล่างนะครับ อ่าหลักก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับเก้าเนาะอ่า ตัวที่เข้าก็คือหนึ่งกับเก้าเนาะเนื่องจากว่าอยู่แถวเดียวกันนะครับ อ่า สองตัวนี้อยู่แถวเดียวกันนะครับแต่ถ้าอยู่คนละแถวเนี่ย ก็จะ ไปเข้าชุดสองตัวที่ลุงจับนะครับแต่เนื่องจากอยู่คนละแถวเอ่ออยู่แถวเดียวกันนะครับ ก็เลย อ่าไม่เข้าสองตัวนะครับแต่ก็สายวิ่งสายรูดก็โชคดีนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกเจ็ดนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำมาลงในตารางเนาะ เด่นตรงกลางนะครับ งวดนี้นะครับลุงตั่นให้ศูนย์นะครับ ให้ศูนย์เนาะ ส่วนผลลัพธ์ ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับก็คือได้หนึ่งนะครับแถวที่ สองข้างล่างเนาะได้สองนะครับ ต่ำเนาะ เลข ผลลัพธ์ในตารางงวดนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเอาไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อจะลงในตารางเนาะ ฝั่งนี้เป็นสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วแถวที่สอง สอง สองแล้วก็สาม ฝั่งนี้เป็นหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้นะครับ ทีนี้มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับก็จะมีศูนย์ มีหนึ่ง มีสองนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับ จากการสังเกตเนาะมีตัวที่เหมือนกันนะครับก็คือหนึ่งกับสองนะมีทั้งสองตารางเลยนะครับ แสดงว่าการจับชุดสองตัวก็อาจจะได้ไม่ถึงเก้าคู่เนาะอาจจะลดลงมานะครับ จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งเนาะหนึ่งสอง สองศูนย์ เอ่อ สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง เอ่อแล้วก็ สามสองนะครับ เอ่อก็เป็นชุดสองตัวเนาะ ที่ได้จากการวิเคราะห์ ผลลัพธ์ในตารางนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นสายวิ่งสายรูดเนาะก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขในตารางเนาะ <coughs> ทั้งสองตารางเลยนะครับเนื่องจากว่าตาม สถิติที่ผ่านมาเนาะกลุ่มตัวเลขในตารางเนี่ยถือว่า มาบ่อยบ่อยมากนะครับ อาจจะ สิบงวด หรือสิบห้างวดเนี่ยอาจจะหลุดไปสักงวดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะน่าที่จะนำไป ใช้ในการตัดสินใจนะครับในการนำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับสูตรนะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยัง วิเคราะห์กลุ่มตัวเลขนะครับ แบบเดิมๆอยู่นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ หาผลลัพธ์นะครับ กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นใช้ในการหาผลบวกเนี่ยนะครับก็ยังใช้กลุ่มเดิมนะครับตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ตารางตัวเลขก็เหมือนกันเนาะตารางวางตัวเลขก็เอาแบบที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะวางตัวเลขแล้ว สามารถที่จะ วิเคราะห์นะครับร่วมกันได้นะครับ บางทีก็ ชอบตัวเลขที่ ไม่เหมือนกันเนาะมุมมองแตกต่างกันเนาะก็เอาตัวเลขที่คุ้นเคยกันมาให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะจะได้วิเคราะห์ร่วมกันได้นะครับก็ถือว่า ตัวเลขเนี่ยเข้ามาโดยตลอดนะครับ วิเคราะห์แบบนี้นะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ